ที่ตำแล้วนะ
อืม Tingtour Muaythai ยิม ลงมือเองเลย
เขาปรุงก่อนดีกว่านะ
อืม
เขาปรุงก่อนบ่
ปลาร้าก็มีนะพี่
นะ
ปลาร้าก็มีนะ
ใส่สุรส
น้ำมะขามเปียกนะ
ปลาร้าวงแตกไหมกูทิ้ง
ได้ค่ะพี่นะ
นี่บอก
บ่ขั้นเปิดปลาร้าแล้ววงสิแตกบ่ เย็นโว้
ครึ่งหนึ่งก็พอพี่
บ่ผมมักสม
โอ้เอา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 
ทำปลาบ่เนี่ย
กระท่อมนี่โอเคเลยเนาะ
อบอุ่นไหม
เนี่ยเนี่ยได้เลย
มาเลยกินข้าวพี่น้องรถตู้เฮาฮะ
ไอ้ตุ้ยนะ
เออไม่รู้ไอ้ตัวเล็ก
ตัวดำๆป่ะ
เออ
ทำไม
ไอ้ปืนไอ้ปืนออกเหลี่ยมไอ้ปืนออกเหลี่ยม
ลงคลิปไปคือว่าอีฟอมาสาย
นี่สุรสบ่
เจ๊ต้นกล้วย
สุรสเรื่องน้ำตาลนี่
น้ำตาลค่ะ
ยานบ่แซ่บ
ต้นไปสะพอ
โอเคไหมพี่ อบอุ่นไหม
Good, Gordo?
อ่า
You want rice? โอ้ยลืมใส่ปลาร้า
นี่
Want to try the spicy?
อย่างเงี้ยเราไม่ต้องออกไปแล้ว
Try a little bit. Come on.
ใช่
พี่หมูบอกนะมันมีข้าวเหนียวอยู่นะพี่หมู
มีข้าวเหนียวอีกเนี่ยโอ้
ข้าวเหนียวในกระติบในกระติบเอาเอาเอามาเปิดเลย
อันนี้เป็นยังนี่
เปิดไปนี่เลย ตุ้ยน้ำจิ้มไก่บุกเกียวครับ
Damn, look at this shit, look at this shit, look at this shit.
พี่พี่
กูเร็ว
เอาหม้อกระติบตรงนี้ตั้งให้ผมหน่อยดิเอานี้ออกแล้วก็
Just like me.
เหมือนตรง
Yeah, right.
I did good, man.
Yeah, you did pretty good.
ขอบคุณครับนี่ไงนี่ไง เอาไอ้ตัวอะไรมาวะ มีแล้ว โอเคเอามา
Jerry, I don't, I don't see you eating.
โอเค
Jen, how come, how come he, how come she don't have a plate like you?
ดำๆนี่แหละโอเค
Jerry put the cat. Oh my God. Don't tell me he feeding you too. <laughs> She is supposed to have her own plate and eat by herself. She got to learn how to do that.
บ่แซ่บกินละบัดนี้ฮะบ่แซ่บกินรถตู้เขากินแน่ใดก็ได้หรอก
โอ้
มีแม่ครัว
ทีเรื่องทีเรื่องของมันน่ะเร็วนะ
อืม
ทีทุเรียนกูอะร้านปิด แม่ว่าเลิก
ไหนไหนโชว์โชว์ฝีมือหน่อย
ว่าเลิกขับรถตู้อะมาขายส้มตำได้แล้วนะ
ไหนกูยิงโชว์ฝีมือใหม่ดิ
โอเค
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูท่าทางดีกว่าเยอะอะขับรถตู้ไม่ค่อยได้พี่ เบอร์เบอร์บ้าบ้าไงไม่รู้
ไหนรอนี่ของจริงครับของจริง
นี่ครับของจริง
อาชิมชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
ฮะ
โอ้ยแซ่บแล้ว
Where?
คนหลายปานนี้
Go get her.
เดี๋ยวแซ่บดีไหม
ไอ้ตาล
เอามายกยกขึ้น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 สูงนี่นะ
ไอ้ตาดูดิ Where is
ตัวไอ้ตัวไอ้จ้วงมานี่ว้าว
ครับดูเบิ่งท่าตำกับโหดอกแซ่บบ่แซ่บ เป็นไม่เป็นก็รู้ดูแค่นี้ก็รู้
อ่า
ดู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 
คร่องคร่อง
เดี๋ยวจะเลิกขับรถตู้แล้วครับ
จ้างพี่เลี้ยงให้มันให้คอยดูไอ้นี่คนเนี่ย
เดี๋ยวจะเลิกขับรถตู้แล้วมีปัญหากับ เจ้าของงาน อืม
ไม่ได้มีปัญหาเจ้าของงานมีปัญหากับนักมวยทั้งหมดเนี่ย
นักมวยเขาชอบอยู่ครับมีปัญหากับเจ้าของงาน
อืม
เจ้าของงานไม่ได้กินทุเรียน
ไม่รู้อะว่าบอกแล้วอย่างเดียวเจ๊งก็เจ๊งหมดเนี่ย
มา ทุเรียนกลางป่า ต่างจังหวัดครับสองทุ่มเขา
มาถึงเมืองไทยพี่หาทุเรียนกินไม่ได้มันบอกร้านปิด
สองทุ่มเขาปิดหมดแล้วครับ
มันหกโมงครึ่งทิ้งกูมีหลักฐาน
หกโมงครึ่งฝนตกเขาก็ปิดตั้งแต่ห้าโมงครับตลาดนี้
มานั่นปิดฝนตกอีกมันอ้างฝนตกอีก
อ่าโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไปเป็นทุเรียน
ดื่มเนี่ย พี่จอม พี่จอมมาดิ จอม
เห็นไหมโอ้นี่ล่ะตัวปลาร้านี่ล่ะมันเด็ดขาด
อืม ครับมาก ครับพวกนี้
นะ
อุ้ยข้าวเหนียว
เสียมันง่อมได้เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้มาเที่ยววันจี
มามาเด็กหน่อยมา
เมื่อยหลายเมื่อคืน
บูเด็ก
ตื่นมาตีสองปวดขา
เที่ยวผมวันจีบูเด็กเมื่อคืนนี้
เดินไปไหนล่ะ
เที่ยงคืนนี่ นั่งแม่มา
พี่จอม กระติบข้าวตัวนี้มีเสน่ห์มากเลย นี่นี่นี่ พี่จอม
ข้าวจี่ข้าวจี่
ทองครับเดินในทองเขาต้องเตรียมพร้อมไป
อุ้ยมาโผดเถอะนี่ กินได้ จะบาทเนี่ย อืม